คนเดียวเลยเหรอ ได้ครับมา
อันนี้คือเราขึ้นมาครบแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่ครบครับ
งั้นเริ่มเลยนะ
เริ่มเลยครับ
อันนีโอ อ่ะเริ่ม
นีโอคะวันนี้เรื่องอะไรคะของเรา
ของผมคนเดียวใช่ไหมฮะ อ่ะเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมก็มีเพราะเธอคือรักแรกนะครับแล้วก็เรื่อง Cooking Crush นะครับอีกเรื่องหนึ่งผมยังไม่ พูดเลยพูดได้เลยใช่ไหม แล้วก็มีเรื่อง Only Friends ครับ ที่นี่
ฮอตขนาดนี้คะ
ว่างครับ
แต่เดี๋ยวจะไม่ว่างแล้วสิ
ใกล้จะไม่ว่างแล้วครับพอเลยปีนี้เมื่อยขามากฮะ ไม่ใช่เดินขึ้นบ่อยนะครับคือนั่งนานนะปีนี้นั่งนานนะซีรีส์เยอะมาก
เรื่องแรกเรื่องอะไรนะคะทีละเรื่องเลยเอาเรื่องแรก
เพราะเธอคือรักแรกครับ
เรื่องนี้คือเรารับบทอะไรยังไงบ้างคะ
รับบท ชื่อเต่านะครับเป็นเพื่อนในกลุ่มของ ดิวกับพรีมนะครับคือเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเรื่องนี้จะมีประมาณนักแสดงหลักประมาณ5คนนะครับเราก็ แอบชอบนางเอกครับ ใช่แอบชอบนางเอก feeling เหมือนพระรองอะไรประมาณนี้ครับก็ feeling แอบชอบนางเอกแล้วก็ตามจีบนางเอกอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ใช่ครับ
อันนี้คือพลิก character เยอะไหมคะ
สำหรับเรื่องนี้ค่อนข้างไม่พลิกเยอะครับแต่ไม่ได้เล่นแบบตลกแต่ไม่ได้เหมือนตัวจริงมากที่แบบว่าตลกปกฮาจนเกินไปอะไรแบบนี้ครับไม่เหมือนตัวจริงมากครับ
แต่ว่าเรื่องนี้เน้นหล่อเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่หล่อเหมือนเดิมครับไม่ใช่หมายถึงว่า ไม่ได้แบบ เล่นเข้มจนเหมือนเรื่องคาดหรืออะไรแบบนี้ครับยังเล่นเป็น feeling นะโทษครับไม่หลุดอะ feeling น่ารัก cute ๆอยู่ครับไม่ได้เล่นหล่อแบบอันนี้เลยก็มีความตลกเป็นความน่ารักอยู่ครับใช่
อะอย่างนีโอมาด้วยบทต้องบอกว่าตลกเนอะตลอดพอมาเป็นโทนเนี้ยเปลี่ยน mood กังวลไหมหรือคาดหวังไหม
คือเรื่องนี้ครับไม่ คือด้วยความที่มันเป็นโรแมนติกแบบโรแมนติกแล้วก็มี comedy นิดนึงอย่างเงี้ยเราก็มาใน way ตลกเราก็คิดว่าถูกแล้วแล้วก็ แต่คาดหวังแค่ว่าจะไม่ให้ตลกเหมือนแบบเรื่องที่ผ่านๆมาแค่นั้นครับ
พยายามลดความตลกอย่างเงี้ยเหรอคะเรื่องนี้ต้องลดลง
จะเป็น อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจจะตลกอีกแบบหนึ่งเราจะไม่ได้เล่นแบบซ้ำเหมือนเดิมๆเหมือนปลาบนฟ้าหรือว่าต่างๆที่เราเคยเล่นมาอะไรเงี้ย
แบบมีความละมุนหน่อย
เราจะพย ใช่เราจะแบบลดเพิ่มลดอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบให้มันต่างกับเรื่องอื่น ให้มากที่สุดเพราะว่าเรารับบทตลกเยอะเราก็ต้องเล่นให้ต่างให้เยอะครับใช่
ต้อง work เยอะไหมคะต้องเวิร์กช็อปเยอะไหม
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าน่าจะเวิร์กช็อปเยอะใช่ครับแล้วก็ต้องเรียนการแสดงเพิ่มนิดนึงเพราะว่าปีหน้าหนักนิดนึงครับใช่
ก็คือเรียนการแสดงสำหรับสามเรื่องที่เรารับเลย
ใช่สำหรับ3เรื่องที่เรารับเราต้องเตรียมตัวหนักนิดนึงครับเพราะว่าค่อนข้าง แตกต่างมากแล้วก็ฉีกมากก็มีครับใช่
ทำไมถึงอยาก challenge ตัวเองขนาดนั้น
ผมรู้สึกว่า ผมเหมือนแค่อยากตอบแทนคนดูครับแล้วก็อยากให้แบบ คนเชื่อเราด้วยว่าเรา ทำได้เราสามารถแตกต่างได้เราไม่ได้เล่นเป็นตัวเองอยู่ทุกๆเรื่องแล้วเราอยากให้คนดูได้เลยที่มันแตกต่างแบบ คือคนดูเห็นเราถ้าเปลี่ยนแปลงคนดูจะเซอร์ไพรส์คนดูจะแบบ อะไรประมาณนี้ใช่แล้วเราอยาก challenge ตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรพวกนี้มันสนุกด้วยเวลา เราทำแล้วมันเห็นผลอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วอยาก challenge ตัวเอง
แสดงว่าปีหน้าแฟนๆคือจะได้เห็นตลอดทั้งปีหรือเปล่าสามเรื่องขนาดนั้น
ถ้ามันไม่ on ชนกันก็น่าจะเห็นตลอดทั้งปีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อย่างนี้ก็คือเตรียมตัวว่าปีหน้าจะเตรียมตัวเป็นหนุ่มฮอตแล้วสิคะ
ปีหน้าเหรอครับ
เห็นกันทั้งปีเนี่ย2023
ก็นีโอก็อยากครองจอครับ
เอ้ย
อยากครองจอแบบ
ความคาดหวังใช่ไหม
ไม่อยากให้แฟนๆลืมครับ
คลองจอแล้วคลองใจหรือเปล่าคะ
ครองใจอันนี้เป็นแฟนไปตัดสินเลยนะครับแต่ผมก็หวังว่าถ้าครองจอแล้วก็อยากครองใจด้วยนะครับใช่
และอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรนะคะ
อีก
อันนี้คือเปิดตัวครบหมดยัง
อะไรนะ
เปิดตัวไปครบหมดหรือยัง
ยังสองเรื่อง
อีกเรื่องเพราะฉะนั้นอีกเรื่องยังพูดไม่ได้อีกเล่นกี่เรื่องอะคะ
สามครับ
สามยังพูดไม่ได้
โอเค
เพราะอันนี้มีไลฟ์สดด้วยถูกไหม ใช่
โอเคครับเรื่องที่3จุดๆๆแล้วกันนะครับ
อ่าโอเค
เรื่องนี้ <laughs> เรื่องที่2ก็เรื่อง Cooking Crush นะครับก็เป็นซีรีส์ comedy แล้วก็ซีรีส์แบบสดใส น่าจะ feeling คล้ายๆแบบ ปลาบนฟ้าประมาณนี้ที่มันสดใสน่ารักอะไรดูแล้วมีความสุขใช่ครับเรื่องนี้ก็
ได้เป็นตัวเองไหม
ได้เป็นตัวเองครับเรื่องนี้ถือว่าถอดสมองเล่นกันเลยทีเดียวครับเรื่องนี้ถอดสมองเล่นเลย
สมองเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าเราเรื่องนี้มันค่อน character ค่อนข้างเป็นตัวเองแบบมากๆก็เลยแบบโอเคเรื่องนี้แต่ก็ทำเต็มที่นะครับทุกซีนถ้ามันเป็นซีนดราม่าหรืออะไรก็พยายามเต็มที่ใช่แต่เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นตัวเองรู้สึกว่า
ค่ะแต่มันมีความยากอยู่ในนั้นเพราะเล่นเป็นตัวเองตลกแต่ว่ามันต้องต่างกันไปนีโอก็ต้อง
ใช่มันก็ต้องต่างก็ต้องทำการบ้านให้มันต่างจากเรื่องก่อนๆที่เราเล่นหรือให้พยายามให้มันต่างกับตัวเองที่สุดใช่ครับ
ทำกันบ้าน เหนื่อยไหมอ่ะมันดูยากอยู่นะพอพูดมาก็ยากพอสมควร
ผมว่ามันไม่ยากมากครับสำหรับตัวผมใช่
พอได้เป็นตัวเองอยู่
พอได้เป็นตัวเองอยู่ได้มีตัวเองในบางมุมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วคนเราผมคิดว่ามันจะมีหลายหลายหลายด้านมุมอะไรอย่างเงี้ยเราแค่เอาเลือกอีกด้านมาแสดงแสดงแสดงอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เราก็ต้องไปหาหรือไปทำการบ้านกับบทให้มันเยอะนะครับใช่
ค่ะ
แล้วอย่างเรื่องนี้นี่คืออยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะ
เรื่องไหนครับ Cooking Crush ใช่ไหมครับอยู่ในขั้นตอนที่เพิ่งถ่าย trailer เสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็ ยังไม่มีแผนที่จะทำยังไม่มีแผนตารางของการถ่ายครับยังไม่แน่นอนก็เลย ยังไม่มีแผนครับใช่แต่คาดว่าปีหน้าจะได้ถ่ายแน่ๆครับทั้ง3เรื่อง
ค่ะอีกเรื่อง ฝากเลย
ฝาก ให้ติดตามค่ะ
อันนี้นะครับผมพูดมาขนาดนี้มันซีรีส์น่าดูขนาดนี้แล้วความพยายามของผมก็มากขนาดนี้นะครับก็ ฝากแฟนๆทุกคนนะครับติดตามและคอยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ทั้งแบบทั้งหมดทั้งทุกผลงานที่ผมเล่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Cooking Crush เพราะเธอคือรักแรกแล้วก็จุดๆๆเดี๋ยวรอดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
เรื่องนี้บอกเลยว่าแซบไม่ไหว
เอ้ยจะ
spoil เบาๆว่าแซบไม่ไหว
อันน่ะ
ไม่ใช่นีโอด้วยเรื่องนี้
อ่า
ใช่ครับ
โอเคนี่อีกประเด็นหนึ่งลูก หลายคนแซวว่าหล่อขึ้นไปทำอะไรมาดูแลตัวเองหล่อขนาดนี้
บางทีคนเขาบอกว่าเฮ้ยโตขึ้นแล้วหล่อขึ้นหรือเปล่าอะไรจริงๆไม่ใช่นะครับไปทำหน้ามาฮะ <laughs> หล่อขึ้น ล้อเล่นครับก็ เราดูแลตัวเองด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่าพอเราออกกำลังกายอย่างเงี้ย body ร่างกายมันดูเต็มขึ้นมันแต่ก่อนเราผอมๆมาดูห่อๆใช่พอเราออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองกินน้ำวันละ8
คุณดูบึกขึ้น
ลิตรอะไรเงี้ยนอนวันละ9 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ครับก็เลยดูดีขึ้น
9 ชั่วโมงยังถึงใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ขนาดนี้ยังนอนได้9 ชั่วโมง
เออ9 ชั่วโมงเหรอ
ไม่ถึงตารางไม่แน่นก็ไม่ถึง9ครับ
ไม่แต่เอาจริงๆคือดูแลตัวเองมากขึ้นเพิ่มน้ำหนัก
ใช่ดูแลตัวเองมากขึ้นครับเพื่อให้มันอาจจะสมบทบาทมากขึ้นอะไรเงี้ยอยากให้ดูดีมากขึ้นในกล้องด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
ชอบแล้วชอบนีโอเวอร์ชันนี้ไหมคะหมายถึงตัวเองชอบไหม
ชอบเวอร์ชันนี้นะครับ ชอบตอนแบบตุหุ่น body อะไรประมาณนี้ครับใช่
มีคนทักเยอะไหมคะเพราะคุณดูแบบเป๊ะมากตอนเนี้ย
มีแต่คนทักว่าบึกขึ้นแน่นขึ้นอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับ
แสดงว่า feedback ดี
feedback ดีถือว่าแบบยิ่ง feedback ดีอย่างงี้กำลังใจในการทำต่อยิ่งเยอะเลยฮะ
อันน่ะ
ตอนนี้ใกล้แล้วครับใกล้จะเป็นนักกล้ามแล้วฮะ รู้สึกว่าช่วงนี้เล่นเพลินไปหน่อยครับเห็นแฟนๆเขาบอกโอ๊ยดีมากหล่อมากก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ สักพัก สมัยปีหน้าอาจจะมาอย่างนี้แล้วครับ
อ่าแต่เห็นแฟนๆแซวคุณอยู่ว่าหล่อขึ้นจริงๆ happy ถูกไหมคะ
ใช่ โอ้ happy มากเลยครับ โอ้เป็นคำชมที่ดีมากเลยครับ
อ่าก็แค่ดูแลตัวเองมากขึ้นเนาะ
ดูแลตัวเองมากขึ้นใช่ครับ
โอเคครับ insert ได้เลยครับแป๊บนึงนะจึ๊กๆได้เลย
ได้ครับ
นีโอแป๊บนึงนะขอรูปหนึ่งหนึ่งสองสามโอเคนะขอบคุณครับ ทันได้เลยค่ะ